สวัสดีครับพบกับผม CyCLE แล้วครับผมวันนี้ผมก็มาสอนเพลงเรียงความเรื่องแม่ part ที่สองไป fingerstyle นะครับผมจากท่อนแรกเราก็แบบ intro จบไปแล้วนะครับ อ่ะตัวอย่าง intro จาก part ที่แล้วเนาะเอาไว้แบบฝึกนะครับผมสำหรับใครที่แบบ เอออยากให้คล่องเนาะเอาอีกรอบหนึ่งเนาะ ทำไม ผมพลาดเอง ก็ประมาณนี้นะครับผม ต่อไปครับก็จะเป็นอ่าเริ่มด้วยคอร์ด G นะครับผมก็จะเป็น นะครับผมอ่ะจะเป็นคอร์ด G นะครับอย่างนี้ครับ นี่กดในลักษณะนี้นะครับผมสายหกเฟสที่สามแล้วก็สายที่สองเฟสที่สามนะครับเป็น G อย่างนี้นะครับนี่ผมจะกดนิ้วกลางกับนิ้วนางนะครับผมผมจะกดอย่างนี้เนาะบางคนก็อย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่บางคนบางคนอย่างนี้ก็ได้ครับแต่ผมจะกดเหมือนกับ G นี่แหละแต่ยกนิ้วชี้กับนิ้วก้อยออกเนาะเป็นอย่างนี้เนาะโอเคก็จะเป็น เห็นไหมครับ ในการเกาก็จะเป็นเกาหกกับสองครับ เห็นไหมครับ ของผมจะเป็นการซ้ำเบสนะครับการเล่นนี้ผมเป็นการเล่นซ้ำเบสเนาะก็จะเป็น เห็นไหมครับผมจะดีดสายหกกับสายสองพร้อมกัน เห็นไหมครับเป็นหกกับสอง แล้วก็ดีดสายสองแล้วก็เบสเห็นไหมครับจะเป็นอย่างนี้นะครับ หกกับสองพร้อมกัน แล้วก็ดีดสายสองอีกรอบหนึ่งแล้วก็เบส อ่ะอีกรอบนะครับ หกกับสอง ซ้ำสายสองแล้วก็เบส เป็น นะครับต่อไปไปสายสอง อย่างนี้นะครับผม แล้วผมดีดเบสอีกรอบหนึ่งเห็นไหมครับ เป็น ต่อไปเป็นสายสองครับแล้วก็สายหนึ่ง แล้วก็สายหนึ่งนะครับแล้วก็สายหนึ่งเฟสที่สอง สายหนึ่งเปล่าแล้วก็สายหนึ่งเฟสที่สอง แล้วก็ซ้ำเบสอีกรอบ นะครับผมอ่ะจะเป็นอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ เบสเห็นไหมครับต่อไปเป็น อ่ะ เป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับแล้วก็สองหนึ่งแล้วก็สายหนึ่งเฟสสอง แล้วก็ซ้ำเบสนะครับผมอย่างนี้นะครับผม นี่ อาการกดผมขอนั่งใหม่เป็นอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ซ้ำเบสสองสายหนึ่งแล้วก็ สายหนึ่งเฟสสองครับใช้นิ้วชี้กดจะจะเอื้อมนิดหน่อยครับ แล้วก็กดดีสายเบสอีกรอบหนึ่ง อ่ะ ก็เป็นอย่างนี้นะครับผม เห็นไหมครับซ้ำเบส ต่อไปครับให้ทาบเฟสสองมาเลยจะเป็นคอร์ด F sharp นะครับผม ทาบเฟสสองมาเลยนี้นะครับแล้วก็ดีดสายหกกับสายสอง เห็นไหมผมจะเล่นซ้ำเลยแบบสายหกกับสายสอง เห็นไหมครับ แล้วก็ดีดสองหกแล้วหกกับสองพร้อมกันสองแล้วก็หก แล้วก็นิ้วกลางกดที่สายที่สองเฟสสาม เห็นไหมครับ เอาเอาใหม่เป็น สามนับ แล้วก็ดีดสายสองอีกรอบแล้วก็เอานิ้วกลางกดที่สายสองเฟสสาม แล้วก็นิ้วก้อยกดที่สายที่สองเฟสที่ห้า หมายว่ามันจะเอื้อมมือนิดหน่อยนะครับผมอ่ะช้าๆเป็นอย่างนี้นะครับ เบสแล้วก็สายสอง เห็นไหมครับแล้วก็ดีดเบส F sharp ซ้ำ นะครับผม อ่ะอีกรอบเอาตั้งแต่แรกมาเป็นอย่างนี้ครับ ซ้ำเบสเอาช้าๆ อืมประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อไปเป็น จะเป็นสายเปล่าสายหกกับสายสอง ดีดพร้อมกัน แล้วก็ เอาไหมเป็นอย่างนี้ครับ ตอนนี้ไม่ต้องกดอะไรนะครับสายหกกับสายสองเปล่า จะเป็นสายหกกับสายสองเปล่านะครับ แล้วก็นิ้วกลางกดที่สายที่สองเฟสสอง แล้วก็เอาออกเลยครับเป็น เห็นไหมครับก็คือกดสายสองเฟสที่สอง แล้วก็ใส่เห็นไหมครับอีกรอบหนึ่ง ก็เป็นอย่างนี้ครับ ต่อไปให้เอานิ้วนางกดที่สายที่สองเฟสที่สาม พร้อมกับเบสสายห้าก็คือเบส A ห้ากับสองพร้อมกัน เป็นอย่างนี้นะครับผมอาช้าๆก็เป็นอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ ห้ากับสอง แต่สองนะสายสายสองเฟสสามแบบนี้นะครับผมอ่ะ ต่อไปเป็นสายหนึ่ง สายหนึ่งสองรอบดีสายหนึ่งเปล่าสองรอบ เห็นไหมครับก็กดก็มาคอร์ด D เลยมากดคอร์ด D เลยครับ หนึ่งแล้วก็มาคอร์ด D เลย เห็นไหมครับเป็น แล้วก็ดีดสาย สี่ ก่อน แล้วก็มาดีดสายหนึ่งเป็นคอร์ด D เลยนะครับผมอ่ะช้าๆอีกรอบครับ A นะครับสายหนึ่ง แล้วดีดเบสแล้วก็มากดคอร์ด D เลยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ดีดเบสก่อนแล้วก็มาดีดสายหนึ่งนะครับผม อ่ะช้าๆตั้งแต่แรกเป็นอย่างนี้ครับ อ่าช้าๆ อ่า เมื่อกี้ผมสอนผิดนิดหน่อยนะครับเป็นยังไง เบส จะเป็นดีดนี้สองรอบเมื่อกี้ผมบอก เมื่อกี้ผมตือตือใช่ไหมครับแต่นี่ให้เป็นตือตือสองรอบ นะครับผมอ่ะอีกช้าๆอีกรอบนึงเนาะ อย่างนี้นะครับผมเราเป็น A สายหนึ่ง D นะครับผม อ่าเป็น อันนี้ผมลูกเล่นนะครับผม แล้วก็ดีดเป็นสายสามเนาะ ไม่เอา จะเป็น แล้วผมดีดใหม่ครับ แล้วก็เป็นตื้อปุ๊บนะครับผมก็ดีดเบสอีกรอบหนึ่งเป็นสี่สาม สองแล้วหนึ่งเป็นเปิดสายเปล่าสายหนึ่ง เป็น hammer on pull off ครับ เห็นไหมครับผมจะเป็นอย่างนี้ครับ ก็เป็นสี่สามแล้วก็เป็นสายหนึ่งเลยเนาะสี่สามแล้วก็สายหนึ่ง แบบเป็นเปิดสายเปล่านะครับ hammer on ที่สายที่หนึ่งเฟสสอง pull off ออกแล้วก็กดสายสอง นะครับ ตีสายสองเนาะก็เป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับผม แล้วก็มาดีดเบสซ้ำอีกรอบเป็นเบสจบนะครับผม อ่ะอีกรอบหนึ่ง อ่ะต่อไปก็จะเป็น ไม่ใช่ป่ะ จะไปเป็นดีสายสองก่อนนะครับ ดีสายสองมันนะครับดีสายสอง แล้วมา G เอานิ้วกลางกดที่ G ไม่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 กี่อย่างนี้ใช่ไหม ใช่ไหมครับแล้วก็ดีสายสอง แล้วก็อันนี้กลางกดที่สายที่หกเฟสที่สาม แล้วก็ดีสายหกกับสายหนึ่งเปล่านะครับพร้อมกัน เห็นไหมครับเมื่อกี้ แล้วก็เป็นสี่สายสอง แล้วก็เป็นหก เห็นไหมครับผม เอาไหม แล้วก็เป็น G สายหกสายหนึ่งแล้วก็ D สายสอง นะครับผม เป็นมันยากจังนะครับทำไม่ไหวนะ มันยากจังเป็นครับ แล้วดีดเบสอีกรอบหนึ่งเบสสามเนาะ เห็นไหมครับแล้วเป็น แล้วดีดสายสองรอบหนึ่ง เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ สายสองแล้วก็สายหนึ่งแล้วก็สายหนึ่งเฟสสอง แล้วซ้ำเบสอีกรอบหนึ่ง นะครับผมต่อไปเป็น นะครับผมต่อไปเป็น F sharp เมื่อกี้ซ้ำ ใช่ไหมเป็น ดูเบส นี่ครับต่อไปเป็น ให้เรากดลักษณะแบบท่าเฟสสองเลยนะทั้งเฟสเลยท่าเฟสสองแล้วนิ้วก้อยกดที่สายที่หนึ่งเฟสที่ห้านะครับผมนี่ เห็นไหมครับผมจะเป็นอย่างนี้ครับนี่กดลักษณะอย่างนี้เลยเห็นไหมจะอ้านิ้วกว้างหน่อยนะ อย่างนี้นะครับผมต่อไปแล้วก็ ดีดสายที่หกกับสายที่หนึ่งพร้อมกันนะครับผม เห็นไหมเป็นดีดดีดหกกับหนึ่งพร้อมกัน แล้วก็ดีดสายหนึ่งซ้ำอีกรอบหนึ่งครับแบบ นะครับผมแล้วก็อันนิ้วกลางกดที่สายหนึ่งเฟสสาม เป็นอย่างเงี้ย สายหนึ่งเฟสแล้วก็ปล่อย เป็นสายหนึ่งเฟสสองเป็นอย่างนี้ครับ ดีดสามครับ เห็นไหมครับตื้อตื้อตื้อซ้ำเบส แล้วซ้ำเบสเห็นไหมครับ ต่อไปครับผม อ่ะเมื่อกี้อีกรอบ ต่อไปเป็น เป็นจะเป็น E นะครับ เป็น E สายหกเปล่าแล้วก็สายที่หนึ่งเฟสที่สาม นะครับเป็นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวเป็นอย่างนี้ครับ แล้วก็ สายสายหนึ่งเฟสสองผมจะบอกอันนี้เป็นสายหนึ่งครับผม สามสอง จะเป็นอย่างนี้ซ้ำๆ แล้วก็เป็นดีด เบสอีกรอบหนึ่ง สายหกกับสายหนึ่งเปล่านะครับเป็นอย่างนี้ครับ ดูดูนิ้วผมเอานะครับผม นะครับผม อยู่ที่ E นะครับ เป็นนะครับ แล้วก็สายสองเฟสที่สาม แล้วก็มากดคอร์ด A เอ อาจจะเป็นอย่างนี้นะครับผมอ่ะ เรา เรามากด A เป็นอย่างนี้นะครับผม แล้วก็เป็นสายห้ากับสายหนึ่งเปล่า แล้วก็เก่าสี่สามสองอย่างเงี้ยครับอยู่ตรงนี้นะครับกดอย่างนี้แบบแบบนี้นะครับผมอย่างนี้ครับ นิ้วนี้ไว้ที่เดิมนะครับผม แล้วก็มา A กดเหมือนกับคอร์ด A แหละแต่เราแค่เยื้องตรงนี้มาเป็น A ซัดทูเนาะเป็น A ซัดเออนั่นแหละเป็นอย่างนี้นะครับผม แล้วเป็น A ก็คือดีสายห้ากับสายหนึ่งพร้อมกันตอน A นะครับผมอย่างนี้นะครับผมเมื่อกี้อย่างนี้ใช่ไหม เป็น A แล้วก็เก้าสี่สี่สามสองแล้วก็ตอนสุดท้ายให้เอานิ้วนางเนี่ย กดไปที่สายสองเฟสที่สอง เป็นอย่างนี้นะครับผม ตอนกดตรงเนี้ยให้เราดีดสายห้าพร้อมกับสายสองด้วย ช้าๆดูอย่างนี้ครับ สี่สามแล้วก็เลื่อนเข้าไปแล้วก็ห้ากับสองพร้อมกันเป็นอย่างนี้ครับเป็นอย่างนี้ครับ อย่างนี้นะครับผม แล้วก็ตบทีนึงเนาะแล้วก็ต่อไปก็เป็น ก็ประมาณนี้นะครับ part ต่อไปนะครับผมสำหรับ part นี้ก็ไว้แค่นี้นะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับผมอ่าและขอให้ทุกคนแบบเล่นเพลงนี้เป็นกันเร็วๆเนาะจะได้แบบก่อนถึงวันแม่นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมสำหรับอ่าเอาห้องอาจจะรกนิดหนึ่งนะครับผมอ่าสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับขอบคุณมากครับบ๊ายบาย